สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดๆกันทุกวันนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับมวยฮิตวันจันทร์ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยตะวันนานะครับเริ่มถ่ายทอดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้จัดไว้ เก้า คู่นะครับ แต่เราจะวิเคราะห์วิจารณ์แค่ สี่ คู่นะครับช่วงถ่ายทอดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับฟังก็ฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ หรือท่านไหนกำลังมองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬาต่างๆนะครับ ผมขอแนะนำครับแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านสมัครไปท่านก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มข้อมูลมวยฟรีแล้วก็รับวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับพร้อมทีเด็ดแถมไล่ฟังลายเสียงฟรีทุกวันนะครับรับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัว มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ ศึกมวยไทยพันธมิตรกันเลยครับ คู่ที่หนึ่งเจ้าเสือใหญ่ สิทธิสาธิตนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ชั่งไล่หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ลด ศูนย์จุดสี่ พบกับจักรกิจสอศักดิ์อุบลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ลด ศูนย์จุดสี่ เจ้าเสือใหญ่เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับส่วนเจ้าจักรกิจเป็นมวยเดินบูเตะขาต่อยหมัดวงในมีปั๊มรัดฟัดตีนะครับคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมออกซอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ สิทธิสาธิตนะครับจะเอาชนะคะแนนจักรกิจสอศักดิ์อุบลไปได้นะครับคู่ที่หนึ่ง มาถึงคู่ที่สองนะครับเจ้าวายุ ซอเกตวินา พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปดลด ศูนย์จุดแปด พบกับแสงพระจันทร์ นกสละมวยไทยนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่สร้างไล่ตามพิกัดนะครับเจ้าวายุเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับส่วนเจ้าแสงพระจันทร์เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรง มีลูกบูลูกสนนะครับวงในมีปั๊มรัดฟัดตี คู่ที่สองวันนี้ออกซอบไปที่แสงพระจันทร์นะครับจะเอาชนะคะแนนเจ้าวายุ ซอเกตวินาไปได้นะครับคู่ที่สอง มาถึงคู่ที่สามครับกรุงไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้า พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกลด สามจุดหก พบกับ ดาวิด อาหมิงมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด เจ้ากรุงไทยเป็นมวยบูนะครับเดินเตะขาต่อยหมัด ส่วนลาวิทก็เป็นมวยบูเหมือนกันครับคู่นี้มีนับมีน็อกแน่นอน คู่นี้ผมออกซอบไปที่กรุงไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับจะเอาชนะคะแนนลาวิทอาหมิงมวยไทยไปได้นะครับคู่ที่สาม มาถึงคู่เอก รอบที่หนึ่งนะครับ โชคดีแม็กจันดีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปดลด ศูนย์จุดแปด พบกับ นนทฤทธิ์เจ็ดนนทฤทธิ์เสตูนะครับแก้วสำลิด พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสองลด ศูนย์จุดสอง เจ้าโชคดีเป็นมวยเดินบูเตะขาต่อยหมัดนะครับวงในมีปั้มรัดฟัดตี ส่วนเจ้าฤทธิ์เสตูนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับคู่นี้ผมออกซอบไปที่โชคดีนะครับจะเอาชนะคะแนนนนทฤทธิ์เสตูไปได้ครับ คู่ที่สี่มาถึงมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆวันนี้ครับตัวที่หนึ่งครับเปิดหัวทำทุนเจ้าเสือใหญ่นะครับ สิทธิสาธิต ตัวที่ สอง ออกชอบไปที่กรุงไทยทีเด็ด เก้าสิบเก้า นะครับมวยรักมวยชอบ สอง ตัวเน้นๆเอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับเป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับพิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมทีเด็ด แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ